สวัสดีครับ วันนี้ เอ เก้า Pro จะมานำเสนอสินค้าเครื่องดัดเหล็กรุ่นต่างๆของ เอ เก้า Pro นะครับ มีหลายรุ่นหลายขนาดมากมายให้เลือกใช้นะครับ ทั้งดัดเหล็กเส้นก่อสร้างเหล็กข้ออ้อย งาน ดี ไอ วาย งานดัดโค้ง งานดัดแป๊บ มีเยอะมากนะครับ เริ่มกันที่รุ่นถูกที่สุดของ เอ เก้า Pro นะครับ เครื่องดัด ดี ไอ วาย นะครับ ตัวนี้ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้สามารถดัดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ ดัดเหล็กแบนก็ได้ครับ เหล็กเส้นกลม เหล็กเหลี่ยมตันนะครับ สามารถดัดได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยครับ เครื่องดัด ดี ไอ วาย เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รุ่นต่อไปนะครับ จะเป็นดัดปลอกสำหรับงานก่อสร้างนะครับ รุ่น หนึ่ง เอส นะครับ รุ่นมินิคือรุ่นนี้นะครับ ดัดปลอกเสาปอกคานได้นะครับ ได้ครั้งละ หนึ่งถึงสี่ เส้นต่อครั้งนะครับ เหล็ก หก มิลนะครับ เหล็ก เก้า ครั้งละ หนึ่ง เส้นครับ ตัวนี้ด้ามยาว ห้าสิบ เซนนะครับ เอ เก้า Pro รุ่น หนึ่ง เอส มินิ หกถึงเก้า มิล หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ สินค้าทุกรุ่นรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ ดัดปลอกเสาปอกคานนะครับ ดัดเหล็กสองหุน หก มิลนะครับ ตัวนี้ได้ครั้งละ สองถึงสี่ เส้นนะครับ ปอก เก้า มิลครั้งละ หนึ่ง เส้นนะครับ ด้ามยาว หกสิบ บูทปรับสไลด์ได้นะครับ รุ่นนี้ สองพันสองร้อย บาทนะครับ รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่น สองถึงสิบสอง มิลนะครับ ตัวนี้ดัดได้ตั้งแต่ สองสาม มิลจนถึง สิบสอง มิลข้ออ้อยเลยนะครับ ดัดได้สวยนะครับ ตัวนี้ด้ามยาว เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ สองพันหกร้อย บาทครับผม สองสิบสอง มิลครับ รุ่นต่อไปนะครับ จะเป็นรุ่น หก เก้าสิบสอง มิล ด้ามยาว เจ็ดสิบห้า เซน บูทปรับสไลด์ได้ ดัดปอก สองหุน หก มิล ได้ครั้งละ สามสี่ เส้นนะครับ เหล็ก เก้า มิล ได้ครั้งละ สอง เส้นนะครับ ปอก เก้า เหล็กข้ออ้อย สิบสอง มิลได้นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทครับ หก เก้าสิบสอง มิลนะครับ รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นขายดีข้ออ้อยนะครับ ดัดข้ออ้อย เก้าสิบสอง สิบหก มิลนะครับ ตัวนี้ตัดเหล็ก สิบหก ข้ออ้อยสวยงามมาก ด้ามยาว เมตรยี่สิบนะครับ ตัวนี้เป็นที่นิยมและขายดีมากนะครับ เพราะว่าปลายด้ามเป็นหัวประแจนะครับ หัวประแจ สิบหก หนึ่งด้าน อีกด้านหนึ่งจะเป็นหัวประแจ สิบสอง ครับ อยู่ข้างในคันโยกนะครับ รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นดัดข้ออ้อย สิบสอง สิบหก ยี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้ หกพันแปดร้อย บาทครับ ด้ามยาว เมตรห้าสิบนะครับ บูทใหญ่ แปดสิบห้า มิลนะครับ แข็งแรงครับ แข็งแรง ดัดข้ออ้อยได้ ยืดคืนเหล็กได้นะครับ ดัด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลครับ ใช้เหล็กหนาแข็งแรงนะครับ ดัดได้ยืดคืนได้นะครับ รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่น ดัดข้ออ้อย สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบห้า มิลครับตัวนี้ด้ามยาว สาม เมตรครับ ยาวมากครับ สาม เมตรครับ น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลนะครับ ตัวนี้ดัดได้ถึง ยี่สิบห้า มิลเลยนะครับ ข้ออ้อยบูทใหญ่ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ เก้าพันแปดร้อย บาท ตัวนี้น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลนะครับ รุ่น สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ดัดเหล็ก สิบสอง ครั้งละ สาม เส้น ยืดคืนเหล็กได้ สิบหก มิล ครั้งละ สอง เส้น ยี่สิบ มิล ครั้งละ หนึ่ง เส้น ยี่สิบห้า มิล ครั้งละ หนึ่ง เส้นนะครับ ต่อไปจะเป็นเครื่อง บากลอนเมทัลชีทนะครับ ตัวนี้ครับ สองพันเก้าร้อย บาท แถมตัวดัดกันย้อนนะครับ ใช้ได้สองระบบนะครับ ใช้มือโยกก็ได้ ใช้บล็อกยิงขันก็ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นเครื่องดัดโค้งนะครับ ดัดโค้งเหล็กต่างๆครับ เหล็กแป๊บกลม เหล็กแบน เหล็กเหลี่ยม เหล็กเส้นนะครับ ใช้พวงมาลัยหมุนครับ ใช้ ระบบแม่แรงนะครับ ระบบแม่แรงขึ้นนะครับ พร้อมอุปกรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ดัดได้หมดครับตัวนี้ เหล็กเส้น เหล็กแบน เหล็กแป๊บกลม แป๊บเหลี่ยมครับ สี่พันสี่ร้อย บาทครับ รุ่นนี้ครับ เครื่องดัดโค้งและเครื่องม้วนเหล็กครับ ต่อไปจะเป็นเครื่องดัดแป๊บนะครับ ตัวนี้ด้ามยาวเมตรยี่สิบนะครับ ดัดแป๊บมีหลายรุ่นหลายขนาดครับ สนใจสอบถามได้นะครับ มีทั้งรุ่นแป๊บกลมสี่หุน หกหุน แป๊บกลมหนึ่งนิ้ว นะครับ ดัดแป๊บเหลี่ยม มีหมดนะครับผม ราคาเริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ดัดแป๊บของ เอ เก้า Pro ครับ ลูกค้าสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ มีทั้งแป๊บกลมสี่หุน หกหุน หนึ่งนิ้ว แป๊บเหลี่ยมสี่หุนถึงหนึ่งนิ้วครับ ตัวเครื่องแข็งแรงดัดแป๊บหนาได้เลยครับ มีตัวตั้งองศาด้วยนะครับ นี่ก็คือสินค้ารุ่นต่างๆของ เอ เก้า Pro นะครับ ลูกค้าสนใจตัวไหน ต้องการดัดให้ดูทักแชทสอบถามได้เลยนะครับ เราจะดัดให้ดูเป็นรุ่นๆตามขนาดที่ลูกค้าต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดัด จริงๆให้ดูอีกครั้งนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ มีให้ท่านเลือกมากมายหลายรุ่นนะครับ ลูกค้าสนใจสอบถามได้เลยนะครับ เราจะดัดเป็นรุ่นๆให้ดู ครับ เอ เก้า Pro เครื่องดัดเหล็กสำหรับงานก่อสร้าง งานช่าง งาน ดี ไอ วาย และงานทั่วไป ขอบคุณมากครับ